อยากติดแก๊สรถยนต์แต่กลัวแก๊สรั่วครับชมการสาธิตต่อไปนี้บางทีท่านอาจจะหายกลัว
อุปกรณ์แก๊สรถยนต์ที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดนั้นจะต้องตัดการไหลของแก๊สทันทีเมื่อเกิดเหตุขัดข้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่อแก๊สในบริเวณห้องเครื่องยนต์นั้นเกิดหลุดฉีกขาดหรือว่าสายไฟช็อตลัดวงจร เราจะสาธิตให้ดูครับ เมื่อท่อแก๊สหรือว่าระบบสายไฟเกิดขัดข้องนะครับ กล่อง ECU และ Multivalve จะทำการตัดการไหลของแก๊สทันทีนะครับ และจะมีการสลับเปลี่ยนจากการใช้แก๊สมาเป็นการใช้น้ำมันโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็จะมีเสียงเตือนที่กล่องสวิตช์และไฟแสดงที่สวิตช์ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงครับ
สนับสนุนโดย Energy Reform